มีลูกลูกก็มาขายส้มตำก็มีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน
น่าสงสารน่าสงสารนะคะจนตั้งแต่พ่อยันลูก
แกก็ยังตกต่ำเหมือนเดิมอ่ะ
ฉันขายส้มตำล่ะมันตกต่ำยังไงเหรอ
ฉันอายอาย
อ้าวนุชของพอออนเขาเสร็จยังลูก
ใกล้ได้แล้วจ้ะป้า
รอแป๊บเดียวนะครับวันนี้ลูกค้าเยอะ
เออแม่ค้าครับผมเอาส้มตำปูปลาร้าเหมือนเดิมเผ็ดๆนะครับครกหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะคุณฟุก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลูกค้าน้อยๆแล้วก็เอาไปส่งผมที่ออฟฟิศด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะคุณฟุ๊กเพิ่งจอดรถเสร็จกำลังจะเดินเข้าไปที่ออฟฟิศค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะ ถ้าเราดีลงานนี้สำเร็จนะ เราก็จะได้เงิน ยี่สิบล้านเลยค่ะคุณแม่
ต้องได้แน่เลยยายทิพย์โอกาสที่จะได้เงินเยอะขนาดนี้ไม่ใช่มีมาง่ายๆนะ อ๋อแล้ววันนี้อ่ะแกอย่าแสดงกิริยาก้าวร้าวต่อหน้าคุณฟุกเขานะ แม่ขอละวันนี้
อืม แม่อะหนูรู้แล้ว คุณแม่นั่นแหละค่ะ อย่าไปทำอะไรให้คุณฟุกเขาโกรธเอาก็แล้วกัน
รู้แล้วนะไปเถอะนะเดี๋ยวสาย
ไปค่ะ
นุชอย่าลืมของมาทานพุกนะลูกของเหลือพอไหม
พอจ้ะพ่อ
เดี๋ยวคุณแม่คะ หนูขอกินส้มตำแป๊บหนึ่งได้ไหมคะคุณแม่
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวกลิ่นปากก็ออกพอดี
นี่หนู ส้มตำอ่ะไม่ได้เหม็นขนาดนั้นหรอก สั่งตำไทยก็ได้นะ
นี่ลุง ใครเขาขอความคิดเห็นไม่ทราบคะ หนูกำลังคุยกับคุณแม่อยู่ไม่เห็นเหรอคะ
อ้าว สมศักดิ์นี่
อ้าวยก
นี่แกจริงๆอ่ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ใช่หยกไม่ได้เจอกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะ
เออแล้วนี่พ่อแกยังเป็นสัปเหร่ออยู่เปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นแล้วพ่อเขาอยู่บ้านทำงานไม่ไหวแล้ว
คุณป้าสวัสดีค่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
เนี่ยหนูนุชลูกสาวฉันเอง
หวัดดีจ้ะ นี่ทิพย์ ลูกสาวฉันเองเพิ่งเรียนจบกลับมาจากเมืองนอกใหม่ๆเลยนะ
อ้าวแล้วนี่หยกมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
พอดีหนูทิพย์เขาติดต่อกับบริษัทแถวนี้ไว้ ฉันก็เลยมาทำเรื่องสัญญาน่ะ
อ๋อครับ
เออสมศักดิ์ นี่แกขายส้มตำเหรอ
ใช่จ้ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนานแกก็ยังตกต่ำเหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยวนะหยก ฉันขายส้มตำล่ะมันตกต่ำยังไงเหรอ
โธ่ไม่ต้องมาพูดหรอกฉันละสงสารแกจริง นี่ดูอย่างฉันนี่กำลังจะไปเซ็นสัญญาดีลใหญ่กำไรเหนาะเหนาะงามงามยี่สิบล้านเองฉันก็เลยสงสารเธอไงสมศักดิ์
ฉันว่าคนที่น่าสงสารน่าจะเป็นเธอมากกว่านะหยก
แกจะมาสงสารฉันทำไมอิจฉาฉันละสิไม่ว่า
ฉันไม่อิจฉาเธอหรอก คนชอบดูถูกคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี คนนั้นต่างหากล่ะที่น่าสงสาร
นี่แกว่าฉันเหรอ พ่อก็เป็นสับเปลือตัวเองก็มานั่งขายส้มตำมีลูกลูกก็มาขายส้มตำก็มีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน
อุ๊ย คุณแม่ค่ะชีวิตเขาสองคนนี่น่าสงสารน่าสงสารนะคะ จนตั้งแต่พ่อยันลูกอุ๊บ คุณแม่คะคิดว่าเราอย่ามาเสียเวลากับสองพ่อลูกนี้เลยค่ะเราไปเอาเงินยี่สิบล้านกันเลยดีกว่า
ใช่ เงินยี่สิบล้านกำลังรอเราอยู่ไปสิ เออ ว่างๆก็ไปเรียนอาวุธเพิ่มนะจะได้มีงานดีๆทำไม่ต้องมาตากแดดตากลมอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยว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  เธอไม่อายบ้างเหรอที่มีพ่อขายส้มตำแบบเนี้ยถ้าเป็นฉันนะฉันอายอาย พ่อคะ
ไม่เป็นไรนะลูกนุชคนพวกนี้เขาน่าสงสารลูก
ดิฉันว่ารายละเอียดของสัญญามันขาดอะไรไปนะคะ ที่จริงต้องยี่สิบล้านค่ะ
เหรอครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปเช็คให้นะครับ
ได้ค่ะ คะเราจะรวยกันแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ใช่น่ะสิ นี่ยายทิพย์ แกดูคุณฟุกเขาเป็นตัวอย่างนะ อายุเขายังน้อยอยู่เลย มีเงินมาซื้อโปรเจกต์เราตั้งยี่สิบล้านแน่
จริงด้วยค่ะคุณแม่หนูว่านะคุณพ่อเขาน่าจะรวยน่าดูนะคะไม่งั้นเขาไม่ประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้แล้วค่ะ
นั่นสิแม่เขาว่าอย่างนั้นแหละ
จริงเลยนะคะคุณแม่ เอาคุณแม่ดูนั่นสิคะ
อ้าวสมศักดิ์ นี่เธอกล้าเอาส้มตำมาขายในออฟฟิศเลยเหรอ อย่างเนี้ยเธอก็ไม่อดตายแล้วสิ แต่เอ๊ะฉันว่าเธอขยันแบบนี้คงไม่อดตายหรอก จะได้หนีความจนพ้นสักทีเนาะ จริงไหมหนูทิพย์
จริงด้วยค่ะคุณแม่
นี่ รู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้จักสิคะคุณฟุกรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วสมศักดิ์อ่ะพ่อมันอ่ะเป็นสัปเหร่อค่ ตัวมันน่ะมาขายส้มตำมีลูกสาวก็ยังมาขายส้มตำอีก
สงสารจังเลยนะคะคุณแม่
ฉันเลยอยากถามลูกมันจริงๆว่าอายไหมที่มีพ่อขายส้มตำแบบนี้ อายไหมลูก
ผมไม่อาย และผมไม่เคยอายด้วยที่พ่อผมขายส้มตำ
อะไรนะ คุณฟุกเป็น
ใช่ค่ะ คุณฟุกคือพี่ชายของฉัน และเป็นลูกชายของคนที่คุณป้ากำลังดูถูกอยู่ยังไงล่ะคะ
ยายทิพย์ แม่จะเป็นลม
อ๋อแม่อย่าเพิ่งค่ะ เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
หยก ไม่มีใครเขาอายต้นกำเนิดหรือวงตระกูลหรอกนะ คนที่ต้องอายอ่ะคือคนที่มีจิตใจต่ำถึงพ่อฉันจะเป็นสัปเหร่อ ท่านก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นและเป็นคนดีนะ
ศักดิ์ ฉันรู้แล้ว
ถ้าอย่างนั้น สัญญานี้ก็คงไม่จำเป็นแล้วสินะครับ ผมยกเลิกสัญญาของคุณและผมจะไปดีลบริษัทอื่น ชัดนะครับ ไปกันเถอะครับ
คุณฟุกคุณฟุกคะไม่นะคะ
ทำยังไงดี
ยายทิพย์ ยี่สิบล้าน
โอ้ เงินยี่สิบล้านมันหายไปในพริบตา โอ้ยคุณแม่ เราไม่น่าไปดูถูกเขาเลยอะค่ะ จะทำยังไงดีคะคุณแม่เงินยี่สิบล้านมันหายไปในพริบตาเลยอะ คุณฟุ๊ก มันเป็นเพราะเราเองแท้ๆ